มาพี่ไอ้
หลายท่าน ที่ ยังติดตามนะครับในวัน
เดี๋ยว
ที่ลุงกับป้านะครับ ต้องการกำลังใจ FC ก็สามารถ
ต้องรู้ไงนะ มันไม่สวนลมไหมอันนี้มันทำคนนี้แบบนี้
ไง
ส่งกำลังใจมา
ถ้าบนแผ่นนี้ยากไปเลย
โดยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงกับป้านะครับ
บอกว่าเดี๋ยวเอามีทับบนแผ่นตัวคุณลง
เออมา
บนแผ่นเลย
ตอนนี้เอาขึ้นรถทบนแล้ว FC
เออ
ลงมา
เออ
โอเค
บนลงต่ำอยู่บ่ บนลงต่ำอยู่บ่
จะมาทับสังสีมาติด
คุณเองจะไปทำสวนเกษตรเหรอ
โอ้
ดูเหมือนจะไปทำสวนเกษตรได้เนี่ย
เอามาทางนี้ทางท้าย
หนักอันนี้หนัก ติดฟังเดียวบ่
เอาไปฟังพุ่นมานี่
เออไปทางนู้นก่อน
ฟังพุ่นมานี่
มันไอ้นั่นโพด มันหนักฟังเดียว
โอ้พอดีแน่นเลยเนาะ สังกะสีพอตีงบ่เนี่ย
ไทยเกาหลีนะ FC
สังกะสีกับบ่ติง
ว้าว
พับสังกะสีได้พร้อมนะ
สวยงามมากไทยเกาหลีนี่ ถ้าเขามีผล กินได้คงจะดีอ่ะ
ได้
ฮะบนอะไรนะ
ลองกินดู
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 ถ้ากินก็จะได้ไปเกาหลีเลยอ่ะ
หนัก
มันจะเข้าจะออกพรรษาพอดีนะครับรู้สึกว่าจะเหมือนเรือเลยนะ แข่งเรือออกพรรษาเลยนะ
หนัก
ได้ไหม
เหมือนเรือไปแข่งเลยบ่
มันหนักเพราะว่า อมน้ำ
อืม
มันเอาเทินมาสังกะสีได้เสื้อผมว่า
มันบอก
ยังสามสี่
เหมือนไปแข่งเรือเลยนะ
เอาตัวนี้ขึ้นทับไปเลย
สี่ต้น
อ้าวขนขนนะคะ
ได้แล้วได้แล้วทับเชือกไว้ที่
นั่นละเข้าไปเลย
อืม
ทับเชือกไว้ที่
ขนย้ายกันไปอีกแล้วนะคะ
ไปไปไปลง
ให้
หนักนะ
เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
มันหนักน้ำ
ผมถ่ายคลิป
อืม
ต้นไม้ผู้เดียว
โอ้โห
ยกมือเดียวพ่อบุญแล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
มันต้องยกสองคนเนี่ย
ถ้าครูตัวเล็กๆ
ยกขึ้นแต่แม่
โอ้ถ้าภูก็เก่ง
หนักเลยไม่ใช่ของเล่นนะ
โอ้โห
มันอมน้ำ
มันอมน้ำ
นึกว่าจะไม่หมดนะคะ
ผมอยากรู้คน
อืม
เอาแรงมาจากไหน
คนพูดกับมีพี่อาชีพ มีพี่ชายมีผมนะ ต้องให้เครดิตเรานะ
ต้องให้เครดิตต้องให้เครดิตคนขุดด้วยนะ
ใครมาควบคุมการ
ต้นไม้ที่เด่นหมดไหมนะคะ
ผม
โอ้บอกให้เครดิตเลย
แล้วต้นไม้ที่
ไม่ให้เครดิต
ขึ้นได้ไหมนะคะ
โอ้สำหรับถ้าตัดคลิปในโลกนี้เด้อ
เอาลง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 
ทำมากเหรอ
ลุง
ลุง